สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีแฟนเพจสมเด็จง่วนเชียง สาขาบรบือทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับปังปอนนะคะที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ
แกหมดแกหมดไปไกล แกหมดไปไกล
ค่ะวันนี้นะคะกับโปรโมชั่นใหม่ของเรานะคะ ได้จริงนะคะได้จริงนะคะแจกจริงนะคะโปรโมชั่นเหรียญ1บาทครุฑนะคะปี 2517 นะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูเหรียญก่อนนะคะทำความรู้จักกับเหรียญก่อนเนาะใครมีบ้างนะคะใครมีนะคะใครมีเหรียญนะคะอย่ารอช้านะคะใครมีเหรียญต้องดูในไลฟ์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ให้ดูเหรียญกันแบบ ก่อนเนาะวันนี้ดูเหรียญก่อนเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ได้จริงนะคะโปรโมชั่นเหรียญ1บาทครุฑปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวน์รถได้ 50,000 บาทนะคะพร้อมเหลือเงินทำทุนนะคะแลกได้1เหรียญต่อ1คันนะคะวันรับรถนะคะได้ทั้งรถได้ทั้งทุนนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะไม่สามารถนำเหรียญนะคะมาแลกเป็นเงินสดได้นะคะแล้วก็ไม่ได้รับซื้อเหรียญทุกกรณีนะคะร่วมรายการนะคะเฉพาะรถกระบะนะคะได้ทุกรุ่นได้ทุกคันในร้านนะคะทั้ง18สาขานะคะ จัดผ่านธนาคารนะคะจัดผ่านธนาคารเท่านั้นนะคะเงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ธนาคารและห้างกำหนดนะคะ สนใจนะคะโปรโมชั่นฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะ เหรียญ1บาทตราครุฑนะคะเหรียญ1บาทครุฑปี 2517 นะคะใครมีนะคะลองค้นกระเป๋าดูนะคะลองค้นกระเป๋าดูว่ามีหรือเปล่านะคะลองค้นกระเป๋าดูนะคะใครมีนะคะถือเข้ามาท้าพิสูจน์เลยหรือว่าอยู่ไกลไม่สามารถเข้ามาสาขาได้ก็ฝากเพียงเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามานะคะโปรโมชั่นนี้สามารถออกได้ทั่วประเทศนะคะมีบริการเซ็นสัญญาใกล้บ้านนะคะเรื่องผ่านมีรถสไลด์นะคะไปส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวแล้วนะคะตอนนี้นะคะออกรถที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือไม่ต้องใช้เงินดาวแล้วนะคะใช้แค่เหรียญ1บาทครุฑนะคะปี 2517 นะคะเข้ามาแลกแทนเงินดาวรถได้เลยนะคะหักจากดาวแล้วนะคะหักจากดาวแล้วลูกค้าก็เหลือเงินกลับบ้านทำทุนนะคะ เหลือเงินกลับบ้านทำทุนนะคะได้ทั้งรถได้ทั้งทุนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดูเหรียญกันแล้วนะคะคนเข้ามาดูแล้วเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เหรียญ1บาทตราครุฑนะคะเหรียญ1บาทตราครุฑนะคะ1เหรียญนะคะแลกแทนเงินดาวได้ 50,000 บาทนะคะมีเหรียญแล้วก็มาเลือกรถเลยนะคะหักจาก 50,000 บาทหักจากดาวแล้วคุณเหลือเงินกลับบ้านทำทุนนะคะโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะใครมีเหรียญ1บาทครุฑนี้นะคะถือเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะคะทั้ง5ท่านนะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะแฟนเพจของสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะวันนี้นะคะอยู่กับปังปอนนะคะเช่นเคยนะคะ อยู่กับปังปอนเช่นเคยที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะเลขที่ตั้งของเรานะคะเลขที่8หมู่ที่4ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะตั้งอยู่อำเภอบรบือทางออกไปบ้านไผ่ก่อนถึงปั๊มปตท.นะคะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0827156776 0827156776 นะคะอย่าง ตามคำอธิบายในไลฟ์เลยนะคะ เหรียญ1บาทนะคะเหรียญ1บาทครุฑนะคะ นี่นะคะ1เหรียญนี้นะคะมีค่า 50,000 บาทนะคะอย่าเอาทิ้งนะใครมีบอกว่าซื้อกับข้าวไม่ได้แล้วอย่าเอาทิ้งนะคะเอามาแลกรถของเรานะคะเอามาแลกแทนเงินดาวเราได้ 50,000 บาทนะคะนี่นะคะเหรียญเก่านะคะปี 2517 นะคะใครมีนะคะมีใครเคยเห็นหรือเปล่านะคะนี่นะคะแต่ว่าก็มีกันอยู่แล้วเนาะทุกคนก็จะเก็บไว้เป็นขวัญถุงใช่ไหมคะ เก็บไว้เป็นขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพ่อแม่ให้ปู่ย่าตายายให้นะคะใครมีเยอะนะคะก็ อยากได้รถสักคันนะคะสละสัก1เหรียญเนาะมาแลกนะคะนำมาแลกแทนเงินดาวได้ 50,000 บาทนะคะ1เหรียญมีมูลค่า 50,000 บาทนะคะเหรียญเก่านี้นะคะปี 2517 นะคะ1บาทครุฑปี 2517 นะคะแทนเงินดาวได้ 50,000 บาทนะคะใช้แทนเงินดาวเท่านั้นนะคะใช้แทนเงินดาวรถเท่านั้นนะคะไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะไม่ได้รับซื้อเหรียญไม่สามารถนำมาแลกเป็นเงินได้นะคะอันนี้ขอย้ำและ ขอย้ำอีกทีนะคะแต่ว่าถ้านำมาดาวรถหักจากดาวแล้วนะคะคุณก็เหลือเงินกลับบ้านทำทุนนะคะก็ดีนะคะได้รถไปใช้งานได้เงินไปทำทุนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ คุณพลาบนะคะสนใจมี1เหรียญนะคะสนใจอย่ารอช้าฝากเบอร์โทรและจังหวัดเข้ามานะคะถ้าคุณอยู่ไกลไม่สามารถเข้าสาขาได้ก็ฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะ
สำรับใจมั่น แก่น
อยู่ใสครับอยู่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะเลขที่ตั้งของเรานะคะเลขที่8หมู่ที่4ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะตั้งอยู่อำเภอบรบือทางออกไปบ้านไผ่ก่อนถึงปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สนะคะเบอร์โทรติดต่อ 0827156776 0827156776 ค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะในไลน์นี้นะคะคุยกันเล่นก่อนก็ได้นะคะ กลับมานะคะตามคำเรียกร้องเลยนะคะเราแต่ก่อนได้100,000เนาะตอนนี้ได้ 50,000นะคะตอนนี้ได้ 50,000เนาะตอนนี้ได้ 50,000นะคะก็เหมือนเคยนะคะมีเหรียญนะคะนำมาแลกแทนเงินดาวน์รถได้เลยนะคะคุณเตยนะคะสนใจอยากได้รถนะคะ1เหรียญนะคะแลกแทนเงินดาวน์ได้ 50,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นนะคะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการออกรถนะคะแลกแทนเงินดาวน์รถนะคะได้ 50,000 บาทนะคะที่เหลือก็เป็นเงินทำทุนนะคะที่เหลือกลับบ้านทำทุนนะคะ ใครอยากได้รถนะคะใครอยากได้รถนะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ1เหรียญบาทครุฑนะคะปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวน์รถได้ 50,000 บาทนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะเหรียญแบบนี้เลยนะคะมีมูลค่า 50,000 บาทเมื่อใช้กับสมเด็จง่วนเชียงนะคะใช้แทนเงินดาวน์รถนะคะได้เฉพาะรถกระบะนะคะรถเก๋งไม่ได้นะคะรถเก๋งดาว 888 บาทนะคะโปรเดิมนะคะรถเก๋งโปรเดิมดาว 888 บาทนะคะก็ดีเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมรถเนาะดูไปชมรถก่อนนะคะวันนี้นะคะ ได้รถแบบไหนเนาะเหรียญ1 บาทนี้แลกได้รถแบบไหนแลกแทนดาวน์รถได้ 50,000 บาทนะคะได้เป็นรุ่นไหนนะคะกระบะทุกรุ่นอีซูโตโยต้านะคะกระบะนิสสันอย่างนี้นะคะก็ได้นะคะ คุณภาพอยู่ร้อยเอ็ดฝากเบอร์โทรไว้แล้วเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยว ถ้าคุณภาพเอกสารพร้อมนะคะสามปอนปังปอนพร้อมไปเซ็นสัญญาให้อยู่ที่ร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max Highlander นะคะตัวนี้ตัวสูงนะคะเป็นตัว L นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีรถอยู่แล้วนะคะแนะนำญาติพี่น้องแนะนำคนรู้จักมานะคะ ก็มีค่านำพาให้ 10,000 บาทนะคะสำหรับผู้นำพานะคะ ออกได้ทั่วประเทศนะคะโปรโมชั่นนี้สามารถออกได้ทั่วประเทศนะคะมีบริการเซ็นสัญญาใกล้บ้านนะคะเรื่องผ่านมีรถสไลด์ไปส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะคะ นี่นะคะเดินดูรอบๆคันนี้เป็นสีดำนะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะคะผ่อนเดือนละ 8,900 นะคะผ่อนเดือนละ 8,900 เท่านั้นนะคะได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานเลยนะคะนี่ ได้รถสวยคุณภาพดีไปใช้งานนะคะ ออกง่ายๆออกรถที่สมเด็จง่วนเชียงนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะดาวเพียง800โอ้ขออภัยนะคะไม่ใช่ดาว800นะรถกระบะเนาะใช้แค่เหรียญ1 บาทนะคะโปรใหม่วันนี้เพิ่งจัดนะคะอาจจะหลงลืมบ้างนะคะไม่เป็นไรนะคะนี่ใครมี1เหรียญนี้แลกแทนเงินดาวได้ 50,000 บาทนะคะ1บาทครุฑนะคะ1บาทครุฑปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวได้ 50,000 บาทนะคะ หักจากดาวแล้วที่เหลือกลับบ้านทำทุนนะคะให้เป็นเงินกลับบ้านทำทุนให้เป็นเงินสดกลับบ้านทำทุนเลยนะคะหักจากดาวแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,900 นะคะแต่ถ้าเป็นคันอื่นงวดถูกกว่านี้ก็มีนะคะผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทจะเป็นพวกวีโก้แชมป์หรือจะเป็นรีโวตัวเตี้ยนะคะตัวธรรมดานี้จะผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนสัก 7,000 ขึ้นแต่เราได้ รถปีใหม่ไปใช้งานก็คุ้มค่านะคะก็คุ้มค่านะคะก็ซื้อครั้งเดียวจบเลยนะคะ ซื้อครั้งเดียวจบเลยซื้อรถใหม่ๆไปคุณภาพดีๆไปใช้งานจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะเรื่องการซ่อมเรื่อง ปัญหาในการใช้รถนะคะ เราก็เอารถปีใหม่ๆไปใช้งานจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ นี่นะคะใครมีนะคะเข้ามาท้าพิสูจน์นะคะคุณถ้าอยู่ใกล้ปังปอนสาขาบรบือสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือก็เข้ามาหาปังปอนได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่อำเภอกุดลังนะคะอำเภอบ้านไผ่นะคะอำเภอหนองสองห้องเปือยน้อยนะคะนาเชือก นาดูนนะคะวาปีอย่างนี้นะคะยางศรีสุราษฎร์นะคะพยัคฆภูมิพิสัยหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์อย่างนี้นะคะเข้ามาท้าพิสูจน์ได้เลยนะคะว่าได้จริงไหมนะคะ ได้จริงๆนะคะถ้าบอกแล้วว่าได้จริงไม่เชื่อนี้ต้องท้าพิสูจน์นะคะท้ามาเลยนะคะมาเลยนะคะใครสนใจนะคะมาหาปังปอนเลยนะคะที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือแต่ถ้าคุณอยู่ไกลนะคะอยู่ไกลอยู่จังหวัดอื่นเนี้ยค่ะ ฝากเบอร์โทรมานะคะได้เหมือนกันฝากเบอร์โทรมารอเซ็นสัญญาอยู่ที่โน่นเลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ปลายทางไปเซ็นสัญญาให้นะคะเรื่องผ่านอ่ะมีรถสไลด์ไปส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะเรื่องผ่านก็จะมีรถสไลด์นำรถที่คุณเลือกไปส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะเซ็นสัญญาไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่งรถก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใช้แค่เหรียญเนี่ยเหรียญ1 บาทเนี้ย เท่านั้นมีมูลค่า 50,000 บาทหักดาวแล้วที่เหลือลูกค้าเอากลับบ้านทำทุนเลยนะคะที่เหลือเอากลับบ้านทำทุนเลยนะคะ ค่ะก็ใครมีเนาะลองหาดู ลองถาม คุณปู่คุณย่าดูนะคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ก็น่าจะมีอยู่นะคะสำหรับใครที่เป็นรุ่นใหม่ไม่มีเนาะก็ถามคนเฒ่าคนแก่นะคะมีอยู่บางท่านก็จะเอาไว้ตามหิ้งพระอย่างนี้นะคะ1 บาทกราครุฑปี 2517 นะคะมีมูลค่า 50,000 บาทนะคะสำหรับดาวน์รถนะคะ นี่เครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ของเรานะคะถ้าชอบคันนี้ฝากเบอร์โทรจังหวัดกดคันที่1เข้ามาเลยผ่อนเดือนละ 8,900 เท่านั้นนะคะผ่อนเดือนละ 8,900 นะคะ ใช้1 บาทตาครุฑนี่แหละค่ะเป็นเงินดาวนะคะ ใช้แค่1 บาทนะคะมาแลกรถสวยๆคันนี้นี่ อีซูซุออนิวนะคะปีไหนคะคันนี้
ปี59
ปี59นะคะปี59นี่รถสวยๆเลยนะคะ1 บาทใครว่าไม่มีค่ามีมูลค่า 50,000 บาทสำหรับเรานะคะสำหรับสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือมีมูลค่า 50,000 บาทเลยนะคะถ้าพิสูจน์ได้ฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามานะคะ นี่เครื่องยนต์คือ จะไม่อธิบายมากนะคะให้ดูในไลฟ์แบบนี้เลยว่าเครื่องยนต์เป็นแบบนี้นะคะ หน้าเดิมนะคะเครื่องดีไม่มีชนนะคะดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะคะที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนี้นะคะบางท่านยังขับรถไม่เป็นเลยเนาะมาซื้อรถเนาะเรายังได้หัดนะคะเรายังได้หัดให้เลยนะคะ ด้วยคุณภาพแล้วก็ชื่อเสียงของสมเด็จง่วนเชียงนะคะทุกท่านก็ไว้วางใจเนาะสำหรับลูกค้าในพื้นที่นะคะแต่ถ้าคุณอยู่ไกลก็ติดตามเพจของเราได้นะคะเราก็ปล่อยรถเรื่อยๆนะคะปล่อยรถเรื่อยๆให้จริงแจกจริงนะคะ นี่นะคะสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะใครอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเราต่อด้วยรีโวเลยนะคะรีโวตัวสูงสีขาวคันนี้นะคะต่อด้วยรีโวสี ตัวสูงสีขาวคันนี้นะคะคันนี้ปี 2000 ปี60 2017เนาะเครื่องยนต์ 2004 นะคะ1เหรียญ ครุฑนะคะปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวน์รถได้ 50,000 บาทนะคะ1เหรียญต่อ1คันนะคะไม่ได้รับซื้อเหรียญทุกกรณีนะคะหักจากดาวแล้วเหลือเป็นเงินให้ลูกค้ากลับบ้านเลยนะคะคุณ 50,000 บาทเนาะ 50,000 บาทดาวเท่าไหร่ก็เหลือกลับบ้านทำทุนนะคะอยากได้งวดถูกก็ดาวหมดเลยนะคะอยากได้งวดถูกก็ดาวหมดเลยอยากได้เงินทำทุนก็ กลับบ้านนะคะก็กลับบ้านได้นะคะเงินที่เหลือนะคะให้เป็นเงินนะคะไปทำทุนไม่มีเงื่อนไขนะคะให้โดยไม่มีเงื่อนไขให้โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้บังคับว่าคุณจะเอาไปใช้จ่ายอะไรนะคะไม่ได้บังคับเลยนะคะเรื่องของคุณเลยนะคะว่าคุณจะเอาไปใช้อะไรนะคะไม่ได้มีเงื่อนไขข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ1เหรียญบาทครุฑปี 2517 นะคะนี่ คันนี้นะคะรีโวพีรันเนอร์ตัวสูงปี 2017 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ อยู่ที่ไหนกันเอ่ยนะคะสวัสดีคุณรุ่งอรุณนะคะ ทักทายกันหน่อยนะคะเข้ามาแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเหรียญกันอีกชัดๆนะคะนี่เหรียญเนี่ย1 บาท ตาคุดนะคะปี 2517 นะคะนี่ ลองไปหาดูเนาะว่าใครมีบ้างนะคะ ได้จริงนะคะโปรโมชั่นเหรียญ1 บาทครุฑปี 2517 นะคะแทนเงินดาวน์รถได้ 50,000 บาทนะคะพร้อมนะคะเหลือเงินทำทุนนะคะแลก1 เหรียญต่อ 1 คันนะคะวันรับรถได้ทั้งรถได้ทั้งทุนนะคะไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะแล้วก็ไม่ได้รับซื้อเหรียญทุกกรณีนะคะร่วมรายการเฉพาะรถกระบะนะคะทุกรุ่นทุกคันในร้านนะคะได้ทั้ง 18 สาขานะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านธนาคารเท่านั้นนะคะเงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ธนาคารและห้างกำหนดนะคะสนใจ ฝากเบอร์นะคะสนใจฝากเบอร์แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะโทรสายด่วนนะคะหาปังปอนได้นะคะที่เบอร์โทร 0827156776 นะคะ 0827156776 ค่ะ ออกได้ทั่วประเทศนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนาะมีบริการเซ็นสัญญาใกล้บ้านนะคะเรื่องผ่านมีรถสไลด์ไปส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ นี่เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว E นะคะคันนี้ Revo ตัว E ปี 2017 เครื่องยนต์ 2004 นะคะ ก็ใช้เหรียญ1 บาทตาคุดนะคะแทนเงินดาวนะคะหักจากดาวแล้วที่เหลือลูกค้าก็เอากลับบ้านทำทุนเลยนะคะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องยนต์ของเรานะคะ เราสตาร์ทให้ฟังนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะวันนี้นำมาเสนอเนาะ สวยนะคะคันนี้อยากให้เห็นตัวจริงนะคะว่าสวยจริงๆ นี่เสียงเครื่องยนต์นะคะ รับรถจ่ายเพียง1 บาทนะคะรับรถจ่ายเพียง1 บาทตาคุดเท่านั้นนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ นี่นะคะเครื่องยนต์ของเรานะคะ อยากได้เป็นคันไหนก็ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะมี1เหรียญบาทครุฑนะคะ ปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวได้นะคะนี่ได้ทุกคันเลยนะคะอยากดูเป็นคันไหนก็ได้ทุกคันเลยนะคะเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นใหม่ของทางห้างนะคะ เคยจัดมาแล้วนะคะก็ มีคนเรียกร้องเยอะนะคะ ก็เลยกลับมา นำมาจัดอีกตามคำเรียกร้องนะคะ โอเคนะคะก็ชมรถไปแล้วนะคะ ใครมี1เหรียญบาทครุฑนี้นะคะปี 2517 นะคะแลกแทนเงินดาวน์รถนะคะได้เหรียญละ 50,000 บาทนะคะ1เหรียญต่อ1คันนะคะไม่ได้รับซื้อเหรียญทุกกรณีนะคะอันนี้ขอแจ้งไว้ด้วยนะคะ หักจากดาวแล้วเมื่อลูกค้ามาเลือกรถหักจากดาวแล้วที่เหลือค่อยเป็นเงินกลับบ้านทำทุนนะคะ ค่ะสนใจก็ฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนเป็นรถเก๋งเนาะรถเก๋งดาว888 บาทนะคะรถเก๋งดาว888 บาทรถเก๋งไม่มีเงินกลับบ้านทำทุนให้นะคะแต่ถ้าเป็นกระบะนี้เหมาะเลยใครที่กำลังตกงานหรือว่ากำลังจะหาอาชีพแบบอยากไปขายของอย่างนี้นะคะเหมาะเลยนะคะหาเหรียญมา1เหรียญเพื่อมาดาวน์รถที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะมีให้นะคะมีมูลค่านะคะ 50,000 บาทนะคะคุณมี1เหรียญคุณได้แล้ว 50,000 บาทนะคะแลกแทนเงินดาวน์รถคุณจะดาวน์เท่าไหร่นะคะแล้วก็บริหารจัดการนะคะว่าคุณจะดาวน์เท่าไหร่ ที่เหลือกลับบ้านทำทุนนะคะที่เหลือลูกค้าก็เอาไป ใช้จ่ายนะคะไปทำทุนเนาะ ก็ให้โดยไม่มีเงื่อนไขนะคะให้โดยไม่มีข้อผูกมัดนะคะสำหรับเงินทำทุนนะคะลูกค้าสนใจก็ฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะเงื่อนไขต้องเป็นไปตามที่ธนาคารและห้างกำหนดนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะวันนี้อยู่กับปังปอนนะคะที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะเลขที่ตั้งของเรานะคะเลขที่8หมู่ที่4ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะตั้งอยู่อำเภอบรบือทางออกไปบ้านไผ่ก่อนถึงปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สนะคะเบอร์โทรติดต่อ 0827156776 0827156776 นะคะ ค่ะก็ ฝากเบอร์โทรไว้เลยเนาะถ้าไม่สะดวกเข้ามาฝากเบอร์โทรไว้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหาท่านนะคะ สำหรับใกล้เคียงเนาะอยู่ใกล้เคียงบรบือนะคะเข้ามาท้าพิสูจน์เลยแต่ถ้าอยู่ไกลฝากแค่เบอร์โทรไว้พิมพ์รับสิทธิ์เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ รอยยิ้มสดใสบริการด้วยใจห่วงใยทุกคนว่าไว้ด้วยคุณธรรมตอกย้ำสิ่งดีๆคืนกำไรสู่สังคมค่ะค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ